Permanent Residence เนี่ยใครก็ได้สามารถถือได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจีนแขกฝรั่งไทยอะไรแต่ว่าถ้าใครที่จะสมัครเป็นฮ่องกงพาสปอร์ตจะต้องถูกสืบสาแหรกแปลว่าสืบเชื้อสายมาจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ชนชาติจีน
สวัสดีค่ะแป้งจี่ทีเบรกวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่คนนึงนะคะที่ทำงานอยู่ฮ่องกงก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเองกันเลยค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าพี่โซ่เข้ามาหรือยัง เราได้นัดกันนะคะว่าวันนี้เป็นธีมตรุษจีน เย้พี่โซ่มาแล้วเย้นี่พี่โซ่นะ
สวัส ดีเจ้า เอ้
ก็ <laughs> มาจากฮ่องกง <laughs> สวัสดีค่ะก็
ย ฮัลโหลอะไรโห
จริงๆเนี่ยวันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์แรกเลยหวังว่าจะได้ลงทันตรุษจีนนะคะคือความตั้งใจของแป้งจี่ทีเบรกในปีนี้เนี่ยเราก็เหมือนอยากจะสัมภาษณ์คนที่ทำงานในต่างประเทศทั่วโลก
อืม
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเป็นสัมภาษณ์คนไทยนะอาจจะมีคนต่างชาติบ้างแต่ว่าคลิปแรกเนี่ยเป็นพี่โซ่จริงๆ ก็ให้พี่โซ่แนะนำตัวเลยก็ได้ว่า เป็นใครทำอะไรอยู่แล้วก็อยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยอยู่นานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย
<coughs> ก่อนอื่นเลย ขอจิบชาสักนิด
<laughs> จิบด้วย
<laughs>
<laughs> เข้าคอนเซปต์
เอาคอนเซปต์ของเขานี่นี่นี่เอาน้องแป้งมีอะไรวันนี้
อันนี้คือแบบเป็นชาจีนค่ะเป็นชาจีน
อ๋อแบบโลโก้ฮ่องกงพี่ไปซื้อไอ้นี่มาเป็นชาชาแบบชาแคนโตนีสอะ เรียกไก่กัดโฉ
อ๋อรสมัน
ชื่อโซ่นะครับทำงานเป็นภูมิสถาปนิกอยู่ที่ฮ่องกงนะครับอืมแล้วก็ถามว่าตอนนี้อยู่ฮ่องกงมากี่ปีแล้วเนาะประมาณน่าจะสักเกือบ10 ปีแล้วมั้ง แบบประมาณ
10แสดงว่าก็ต้องชอบประมาณนึงอยู่มานานขนาดนี้
ชอบกับไม่มีที่ไปต่างกันนะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยถ้าแบบอยู่มานานขนาดเนี้ยเราแบบมีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไหมหรือว่าวีซ่าที่พี่โซ่ถืออยู่เนี่ยมันเป็นแบบ
อ๋อ
working visa
อ๋อ
หรอหรือว่ายังไงคะ
โอเคตอนนี้พี่ถือเป็น permanent resident อยู่นะฮะก็คือว่าตอนแรกเนี่ยก็คือตอนที่เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้วีซ่าทำงาน1 ปี
ค่ะ
ก่อนแล้วก็ค่อยๆ extend ไปทุกๆ2ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าสามารถอยู่ครบอยู่ทนครบถึง7ปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะสามารถ apply permanent residence ได้ ถามว่า permanent residence เนี่ยมี
อืม
คุณูปการอะไรบ้าง เอออันนี้อยากรู้ไหมหรือว่าเอาไว้ก่อน
อยากรู้คล้ายๆกรีนการ์ดป้าเดา
<chuckles> โอเค
อย่างแบบที่ฮ่องกงอย่างเงี้ยคือวันตรุษจีนนี่เขาหยุดไหมเป็นวันหยุดแบบ
อืม หยุดหยุดหยุด
สากลจริงจังเนาะ
หยุดจริงจัง3วันไปเลยติดๆเหมือนวันสงกรานต์อะ
คงเหมือนอีสเตอร์ที่นี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่ๆ
ก็จะเป็น แล้วแบบอย่างนี้แบบ
แต่ที่นี่ก็มีอีสเตอร์นะเธอ
อีสเตอร์ก็หยุดใช่ปะเขาก็หยุดแบบอังกฤษ
หยุด หยุดอีกเอาหมด
หรออยากรู้ว่า Public Holiday ที่ฮ่องกงแบบกี่วัน
เอาหมด Total เหรอประมาณสัก20เกือบ30วันนะน้องน้องกว่าไทยนิดนึง
เฮ้ย20-30วันนี่มากกว่าไทยอีกนะ โอ้ยดีอะแล้วถ้าสมมติว่าแบบ annual leave อะเยอะปะ
แล้วแต่บริษัทเลย อ่ะ
หรอ
บางบริษัทให้10วันบางบริษัทให้5วันบางบริษัทต้องทำงานก่อน1ปีถึงจะเพิ่มให้อีก แต่ถ้าเป็นพวก
อืม
government ของฮ่องกงเนี่ยสตาร์ทก็คือ20วัน
อืม
ไปทำงานใน MTR ใน MTR มันคือรถใต้ดินถูกไหมเนาะ รถใต้ดินเนี่ยประมาณ30กว่าวัน
อืม
เดือนเลยนะ ต่อปีเลย
อืมโอ้ยอย่างนี้แบบ
หยุดเป็นเดือนต่อปีอะ
แตกต่างมากอะ เออ
หยุดเป็นเดือนต่อปีอะไปไหนอะ
<laughs> ก็มันคล้ายๆอังกฤษนะแบบ เหมือนอังกฤษอะ Public Holiday อะน้อย8วัน
อาๆๆ
แต่ว่า annual leave อะเกือบ30แล้วแต่ออฟฟิศก็ประมาณแบบ25-30
อืม
มันจะสลับกับ ฮ่องกงดีนะเป็นข้อมูลเพราะว่านี่ก็ไม่รู้นึกว่าฮ่องกงจะแบบคล้ายๆอังกฤษอะไรเงี้ยว่าแบบ นึกว่าจะเป็นแต่ที่ไทยที่แบบว่าเขาให้ Public Holiday แบบเยอะมากแล้วก็แบบ annual leave น้อย
อืม
ก็เป็นความรู้ใหม่ อยากให้พี่โซ่เล่าว่าแบบในความเป็นจริงอ่ะแบบพี่โซ่อยู่มา10 ปีอย่างเงี้ยที่อยู่อาศัยของพี่โซ่เนี่ยเป็นยังไงบางคนแป้งว่าแบบอาจจะ concern เรื่องที่อยู่อาศัยถ้าจะต้องไปฮ่องกงอะไรมาเนี่ย
งั้นเราว่าด้วยเรื่องที่อยู่เป็นหลักแล้วกันเนาะเพราะว่าที่อยู่ที่ฮ่องกงมันเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นประเด็นหลักมากในการใช้ชีวิตอะไร เพราะก็ที่เรารู้กันเนาะฮ่องกงมันเป็นเมืองแห่งเกาะถูกไหมแล้วมันก็ที่อยู่อาศัยอะ
อืม
มันค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็ ราคาเช่าต่อเดือนราคาสูง
อืม
พี่เคยเช่าเรตถูกสุดก็คือ6,000เหรียญฮ่องกงดอลลาร์มันก็คือประมาณ เอคูณ4เนาะ6 4 24 24,000อะไรเงี้ย ก็คือเปิดไปปุ๊บเจอเตียงเลยจ้ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีหน้าต่างแบบเห็นวิวนะก็คือเป็นช่องเล็กๆเพื่อระบายอากาศแค่นั้น แล้วก็ห้องน้ำก็คือเป็น
ค่ะ
ขนาดแบบ หนึ่งคนใช้ได้น้อยที่สุดได้เท่าไรก็คือเท่านั้นก็คือสามารถ นั่งขี้ไปด้วยแล้วก็แปรงฟันไปด้วยได้เพราะว่าโถอึอยู่ตรงนี้แล้วก็ซิงก์อยู่ข้างๆขวามืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่อาบน้ำก็อยู่ข้างบน
เออ
ก็คือ อาบน้ำไปขี้ไปได้ Let's say
<laughs> ก็คือส้วมไม่มีทางแห้งแน่นอนเวลาอาบน้ำถูกปะ
ไม่มีไม่มี
เออ
บะมีบะมีบะมีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งเจ้า
<laughs>
บะมี นัวๆไป นี้สำหรับ
อืม
บ้านหลังแรกใช่ไหมแล้วก็เริ่มขยับขยายไปก็เริ่มหา roommate อะไรเงี้ยพอมี roommate มันก็จะได้ห้องใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถแชร์เป็น two bedroom ได้อะไรเงี้ย two bedroom อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก15,000 15,000 เหรียญคูณ4ประมาณเท่าไร60,000กว่าถูกไหมแล้วก็หารกันก็คนละ7,500อืม
อืม อืม อืม
แล้วก็หลังๆอาจจะมาอยู่คนเดียวไหมถ้าอยู่คนเดียวก็อาจจะเป็นสตูดิโอที่ใหญ่ขึ้นก็อยู่ที่8,000หรือ10,000ต่อ
ค่ะ
เดือน เหรียญนะแล้วก็ ตอนนี้อยู่เป็น one bedroom แหละก็จะเป็น เปิดเข้ามามี foyer ก็คืออีตรงม่วงๆที่น้องเห็นนั่นแหละเป็น foyer แล้วก็เป็นแบบ
ค่ะ เลิศ
ที่ใส่รองเท้านู่นนี่นั่นแล้วก็มีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งอะไร
<laughs> ก็คือ
มีการพัฒนา
ก็คือไม่เห็นตูดแล้ว
<chuckles> เข้ามาอีกนิดหนึ่งเจอครัวแบบยาวๆหน่อยเพราะว่าชอบทำอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดเจอห้องดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไปเป็น
อืม
ห้องนอนแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเมื่อเทียบกับ
อืม
one bedroom คอนโดที่กรุงเทพก็อาจจะ ประมาณเดียวกันประมาณสัก35ตารางเมตรหรือ40ตารางเมตรอะไร
อืมอืมแล้วนี่คืออยู่บนตึกป่ะคะอยู่บนตึกไหม
อยู่บนตึกอยู่บนตึก
คือที่ฮ่องกงนี่มันแบบ เราไม่สามารถที่จะแบบหาแบบ บ้านที่เป็น หลังเป็นแฟลตที่แบบ
ได้
หมายถึงว่าด้วยราคาที่แบบเรา afford ได้ประมาณหนึ่งในแง่แบบ
ได้ได้น้องแป้ง afford ได้แน่นอน อย่างเขาเรียกว่าวิลล่านะแบบว่าบ้านที่มีที่ดินแต่ก็ไม่ได้
วิลล่าไม่มีทาง
ไม่ได้มีที่ดินใหญ่โตอะไรนะมันก็จะประมาณแบบ100 ล้านเหรียญฮ่องกงดอลลาร์ก็ประมาณ400 ล้านบาท
เออเราจบคลิปเพียงเท่านี้เลยได้ปะ
เหมะแม่เหมะแม่เหมะแม่เหมะ
กลัวจัง อ่ะเดี๋ยวเรา ทัชนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะ
ตอนนี้เนี่ยคือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเขาสนับสนุนให้คนฉีดวัคซีนซึ่งมี2ตัวเลือกให้คนเลือก ก็มีซีโนแวคนะมีซีโนแวคนะแล้วก็มี
ค่ะ
ยี่ห้อมันเป็นตัวเดียวกับไฟเซอร์อะคือมันเป็นไฟเซอร์กับ BioNTech ถูกไหมแต่ว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเอาของ
อืม
BioNTech เข้ามา อืม
อ้าวมันไม่ใช่ตัวเดียวกันหรือยังไง
ก็ตัวเดียวกันตัวเดียวกันแต่ว่าคือแยกโรงงานกันผลิตคือ
อ๋อ
BioNTech เนี่ยจะ take care ตรง regional ก็คือ ยุโรปกับจีน Pfizer จะ
อืม
take care ประเทศที่นอกจาก scope
อืม
ชื่อวัคซีนเนี่ยชื่อ Comirnaty อะไรสักอย่าง Comirnaty สักอย่าง
โคโมนาที่
อะ Comirnaty ใช่
อย่างถ้าสมมติว่าคนอยากจะไปฮ่องกงตอนเนี้ยไปเที่ยวเอยหรือว่าจะไปเรียนไปทำงานอะไรเงี้ยแบบอยากให้พี่โซ่พูดถึงแบบการเข้าออกประเทศหน่อยว่าเราต้อง quarantine ไหมเขาเช็คอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยแบบคร่าวๆก็ได้
อย่าเพิ่งมาจ้ะ
อะไรนะอย่าเพิ่งมา
อย่าเพิ่งมาช่วงนี้จ้ะ คือล่าสุดเนี่ยพี่กลับมาจากไทยใช่ไหม มา land ถึงฮ่องกงเนี่ยวันที่1ธันวา พี่อยู่ในโรงแรมเพื่อกักตัวเนี่ย21วัน21วันนะในโรงแรมอะ
อืม
เออแล้วโรงแรมที่ฮ่องกงแพงมาก
อืม
เออแล้วต้อง21วันอย่างเงี้ยแต่ว่า หลังจากวันที่5กุมภาเนี่ยเขาปรับเหลือ14วันแล้วแต่ก็ไม่แน่นะ
21วันเราจ่ายเองป่ะหรือ government จ่าย
จ่ายเองจ้ะ เฮ้ยปกติคนไทยมาเที่ยวฮ่องกงใช่เปล่ากี่วัน3วัน4วันเปล่ามากินเป็ด อะไรอย่างงี้เปล่ามากินเป็ดมากินโจ๊กอะไรงี้เปล่า
อืม
อะเธอลอง quarantine 21วันแล้วเธอออกมากินโจ๊ก2วัน3วันแล้วก็กินเป็ดแล้วก็กลับไทยเงี้ยเหรอได้ว่ะ
เป็นคำถามไม่เชิงซีเรียสนะแต่ว่าเป็นคำถามที่แบบ เหตุผลน่ะที่พี่โซ่แบบเลือกที่จะมาฮ่องกงอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะคืออะไรณ10 ปีที่แล้วอ่ะ
ตอนแรกแวบแรกที่อยากย้ายมาคือ คิดว่าตอนนั้นน่ะเราดูว่าเรามี potential หรือว่ามี skill อะไรอยู่ที่ตัวบ้างอะไร แล้วปรากฏว่า
อืม
มีหลายๆ skill ที่มัน ไปต่อที่ประเทศอื่นได้หรือว่าต่อที่อื่นได้ ซึ่งคิดว่า
อืม
skill เนี้ยอยู่ไทยก็ได้ก็ดีแต่ว่าเอ๊ะทำไมล่ะถ้าเจอโอกาสที่ดีกว่าแล้วก็
อืม
มีbenefit ที่ดีกว่าแล้วก็ผลตอบแทนที่ดีกว่าในช่วงเวลานั้นน่ะนะ เออพี่ก็เลยตัดสินใจได้ง่ายก็เลยมา
อืม
ใกล้บ้าน
อืม
ก็คือบินไปไทยก็คือเหมือน2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ไปกลับเชียงใหม่2ก็คืออาหารอร่อย แล้วก็เป็นประเทศที่ พูดยังพูดภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานอยู่ มันก็เลยง่ายสำหรับการใช้ชีวิต
อืม
ช่วงแรกนะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังๆก็ต้องหัดเรียนภาษากวางตุ้งบ้าง
ค่ะ
ว่า เออมันก็ต้องไปสอบต่อสู้กับ อาม่า อาเจ้ในตลาดอะเนาะ อ้ออีกอย่างหนึ่งคือว่าอันนี้คือเพิ่งค้นพบว่า happy เพราะว่าที่เนี่ย ขายอาหารทะเลสด
อืม
ขายแต่ของสด
อืม
คือสดหมายความว่า alive อะว่ายน้ำอยู่
อืม
น้องน้องว่ายน้ำอยู่
ว่ายน้ำอยู่แล้วก็จิ้มมันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จ้ะ
แล้วทุกวันนี้ยังคิดเหมือนเดิมอยู่ปะ
วันนี้เหรอ คิดเหมือนเดิม บางจุดไม่ครบเหมือนก้าวเท้าแรกเหยียบเข้ามาในฐานะคนที่จะทำ
อืม คืออยากรู้ว่าแล้ว
เออ
ถ้า เราเลือกได้อะแบบ สามารถที่จะเอาสิ่งหนึ่งจากไทยอะ มาให้ฮ่องกงและเอาสิ่งหนึ่งฮ่องกงอะไปให้ไทยได้อะสิ่งนั้นอะสองสิ่งนั้นอะคืออะไร
อ๋ออยากได้แสงแดด
อืมอืม
แสงแดดจากประเทศไทย นอกนั้นฮ่องกงมีหมดแหละพี่ว่า
อืม
ส่วนเอาอะไรไปจากฮ่องกงไปไทยบ้างอะไรเงี้ยพี่ว่า การจัดการเรื่อง Public Transport
อืม
คือฮ่องกงอ่ะถึงคือจริงๆฮ่องกงมันเหมือนกรุงเทพเลยนะมีความแบบเขอะขะรุงรังในบางส่วนสกปรกบางส่วนชิลๆในบางส่วนสวยงามศิวิไลซ์มันก็มี แต่สิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้คือ
อืม
Public Transport ไม่ว่าจะเป็นคน ยากคนดีคนจนหรือว่าคนที่ทำงานใส่สูทผูกไทเขาก็ขึ้น
ค่ะ
Public Transport เหมือนกับทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ คือฮ่องกงอ่ะมันสามารถใช้ Public Transport จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งง่ายมาก อ่ะขอยกตัวอย่างได้ปะ <chuckles>
ค่ะได้ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น Airport Express ในฮ่องกง
อืม
Airport Express อ่ะ นี่นะพี่เลิกงานนะพี่เลิกงานเสร็จปุ๊บนะแถว let's say ว่า ชื่อย่านวัน ว่านจ่ายละพี่ก็ หอบกระเป๋าไปทำงานตอนเช้า6 โมงตีดปุ๊บพี่ก็ลากกระเป๋ามาที่ Airport Express ตรงฮ่องกง Station ได้เลยอะ
อืม
คือมันสามารถ จากสถานีรถใต้ดินว่าน ว่านจ่ายใช่ไหมแล้วก็ต่อมาเลยต่อมาถึงฮ่องกง Station เลยแล้วก็เดินนิดหน่อย แล้วก็โหลดกระเป๋าแล้วก็นั่ง Airport Express ไปเลย ไปพี่ประมาณสองทุ่มครึ่งก็ยังทัน
อืม
แต่อยู่ในเมือง6 โมงคือเลิกงาน6 โมงก็ยังทัน แต่
อืม
เมื่อตอนที่ฉันก็มีความมั่นใจใน Airport Link มักกะสันประมาณหนึ่งตอนนั้นฉันก็ไปหลง
<laughs>
ฉันก็ต้องลากกระเป๋าผ่านไอ้ surface ของถนนที่มันกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักแล้วก็ผ่านไอ้รางรถไฟข้างล่าง East Rail Line นั้นก็กุ๊กกัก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 แล้วก็
อืม อืม
เฮ้ยความเชื่อมต่อคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่
<chuckles>
Central Hub จริงๆอะ
อืมอืม
มันไม่ใช่ตัวเมืองจริงๆสำหรับพี่นะพี่ก็เลยเอ๊ะว่าแบบ อืม ใช่เหรอวะ หรือว่าเขาอาจจะวิเคราะห์มาแล้วแต่ว่า รอการพัฒนา อีกหลายๆด้านอะไร
อืม ก็น่าจะยังรออยู่ประมาณนึงเนาะการพัฒนา
พี่คิดว่า MTR ของฮ่องกงอ่ะไม่แพ้ที่ใดในโลกอ่า
อืม
พูดได้อย่างนี้ ที่เมลเบิร์นหรือที่ออสเตรเลียเขาก็จ้าง MTR ของที่เนี่ยเป็น manage ให้เขา
อืม
ที่นี่นะ MTR ไม่เคยรอเกิน30วินาที
จริงเหรอโอ้โหดีมากอ่ะ
เออ ช่วง rush hour ก็คือ5วินาทีเธอ
อืม
มาแบบบุ้มวุ้มวุ้มอย่างนี้เลย
คือแสดงว่าแบบรถมันเยอะมาก
รถเยอะมากแล้วก็มีแบบ คือถ้ามันแน่นมากๆใช่ไหมสมมติว่าสถานีที่เปลี่ยนถ่ายใช่ไหมจากเป็นสอง เส้นมาต่อกันแล้วคนก็ต้องวุบไปวุบมาอะไรเงี้ย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาใช้วิธีการระบายคนเพราะว่าคนมันจะอัดกันสำหรับเปลี่ยนสถานีถูกไหมเขาใช้วิธีคือ
อืม
เขาเอารถมาเสริมก็คือเป็นรถเปล่ามาคอยเสริมเสริมเสริมตลอดฉะนั้นคนมันก็จะคอยถ่าย มันก็จะไม่อัด
อืม
ช่วงนั้นนะจะไม่เห็นว่าเหมือนแบบตรงสยามที่แบบคนแพ็กกันประมาณหนึ่งจนแบบลงไปถึงชั้นหนึ่ง
อืม
เวลา rush hour ซึ่งอันนี้ก็ชื่นชมนะ
อืม
ถามว่า permanent residence เนี่ยมี
อืม
คุณูปการอะไรบ้าง เอออันนี้อยากรู้ไหมหรือว่าเอาไว้ก่อน
อยากรู้อยากรู้คล้ายๆกรีนการ์ดปะเดา
<chuckles> โอเค เออคล้ายๆ green card แบบนั้นเลยก็คือแบบว่ามีสิทธิ์รักษาฟรีทุกอย่างเหมือนคน
อืม
local เลยแล้วก็เรียนปโทต่อปโทอะไรเงี้ยก็ rate ก็จะถูกกว่า
อ่า
แล้วก็สามารถเข้าออกฮ่องกงเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ไม่ต้องขอวีซาทำงานอีกอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถทำงานมากกว่า1 job ได้
อืมถ้าเป็นอีกขั้นไปเป็นได้สัญชาติอะเรามีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติเขาปะ
อืม
at some point
เอ่อพี่อันนี้ต้อง apply ไปเป็นฮ่องกงพาสปอร์ตเนาะจริงๆคือถ้า
ใช่
apply เป็นสัญชาติเนี่ยมันจะกลายเป็นสัญชาติจีนถูกไหมเพราะว่าฮ่องกงเป็นเขาเรียกอะไรนะเขตปกครองพิเศษของ ประเทศจีน เนาะตอนนี้เขานับเป็นประเทศจีนอยู่อะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเปลี่ยนสัญชาติก็คงเป็นสัญชาติจีนแต่ถือพาสปอร์ตฮ่องกง
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ว่าการได้มาของพาสปอร์ตฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะสืบสาแหรกเราไปว่าเฮ้ยถ้าสืบสาแหรกได้ว่าแบบเฮ้ยเรามีโคตรเหง้าเป็นคนจีนอะไรเงี้ยเขาก็สามารถ apply ได้
อืม ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้มีรากเหง้าเป็นจีนเลยเนี่ยมันอาจจะ มีสิทธิ์ไม่ได้ใช่ไหมหมายถึงว่า
ก็ถ้าหน้าเป็น Latino หรือว่าหน้าเป็นแบบ Caucasian เลยเนี่ย มันก็ต้อง <chuckles> สืบได้ง่ายอยู่แล้วเปล่าวะ <chuckles> ขออนุญาตแยกเป็น2ประเด็นก่อนคือว่าอันหนึ่งก็คือ
<chuckles> ค่ะ
permanent residence กับฮ่องกงพาสปอร์ตนะอันนี้ต่างกัน permanent residence เนี่ยใครก็ได้สามารถถือได้ไม่ว่าจะเป็นจีนแขกฝรั่งไทยอะไรเงี้ยถือได้หมดเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครที่จะสมัครเป็นฮ่องกงพาสปอร์ตเนี่ย
ค่ะ
จะต้องถูกสืบสาแหรกไปว่าคุณน่ะมีสืบเชื้อสายมาจาก
อืม
ชนชาติจีน
อืมแล้วพี่โซ่มีแผนแบบอยากจะ apply ไหมอ๋อแต่ว่ามันต้อง give up ไทยปะ
ใช่
เออเข้าใจละเออ
ก็เผื่อว่าเฮ้ยเกษียณอย่างเงี้ยพี่ก็จะต้องกลับไปนั่งปลูกมะพร้าวปลูกผักสวนครัวที่ไทยพี่ก็เลยต้องเก็บไว้หน่อยอะไรอย่างงี้ ความเป็น permanent residence กับงานที่มากกว่างานประจำถูกไหมครับ เออ
ค่ะ
ถ้าคือมันจะรู้สึก secure มากกว่าในการที่ถือ employment visa เนี่ยมันก็กำหนดไว้อยู่แล้วว่าใครจะเป็น sponsorship ถูกไหม ก็ ฉะนั้นเนี่ยบริษัทนั้นๆเนี่ยเขาก็จะอุดหนุนแล้วก็ผูกมัดไปเราว่าเราไปเลยว่าแบบโอเคคุณทำกับงานบริษัทนี้บริษัทเดียวนะอะไรอย่างงี้ถ้ายังถือเป็น employment Visa อยู่แต่ถ้าเราเป็นpermanent
ค่ะ
residence แล้วเนี่ยก็คือนั่นแปลว่าคุณสามารถทำงานได้หลายที่หลาย job มากยิ่งขึ้นสมมุติว่าเราทำงานบริษัทอยู่กลางวันอะไรเงี้ยกลางคืนเราอาจจะไปรับ job เสริมเช่นไปร้องเพลงในไนต์คลับอะไรอย่างงี้หรือว่าเอ๊ยเราส่งของไปขายที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้หรือว่าทำกิจการเสริมเช่นเรารับ
อืม
ดีไซน์เพิ่มเติมจากที่อื่นๆอะไรเงี้ยเป็น job เล็กๆอย่างเงี้ยก็ยังทำได้
อืม
อันนี้พี่ขอถามหน่อยสิที่อังกฤษเนี่ยเขาขอ permanent residence ยังไงได้บ้าง
คือมันมีหลาย route ในการขอ permanent resident แต่ถ้าเป็น route แป้งอ่ะก็คือ route แบบได้ working visa นี้เนี่ยถ้าเราถือไป 5 ปีติดต่อกันนะ ไม่มีเบรกแบบเบรกกลับไทยเบรกไปเรียน 1 ปีแบบต้อง continue 5 ปี
อาๆ
ทีนี้พอถือไป 5 ปีแล้วก็มี requirement ทั้งหมดเนี่ย เราจะมีสิทธิ์ขอpermanent resident ซึ่งที่อังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า
อา
ILR Indefinite Leave to Remain ซึ่งก็คือเหมือนที่พี่โซ่ถืออยู่ หรือเหมือน Green Card แล้วก็ถ้าเราถือ ILR ไปได้ 1 ปี เราก็จะมีสิทธิ์ apply สัญชาติ โอเค ตอนนี้นะ เรามาสู่คำถามสุดท้ายจริง ๆ แหละ
เออ
ก็คือแบบอยากรู้ว่าอย่างพี่โซ่เนี่ย คืออ่ะ10 ปีละได้ resident ละ คิดว่าอยากกลับไทยไหมแบบมีความคิดห้วงหนึ่งไหมว่าแบบ เออ สุดท้ายแล้วฉันก็อาจจะแบบอยากกลับไทยนะ อะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่แล้ว ว่ามันจะเป็นช่วงไหนของชีวิตอะเนาะ เป็นคำถามต่อมาอีกทีหนึ่ง พี่ว่าเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่สบายถ้ามีเงิน
แต่เราคือเรามีไง เราก็เลยอยากกลับ
ตอนนี้เหรอใช่เหรอยังสิ
<laughs> ใช่ไหม
ยังสินี่ปีนี้ต้องจ่ายภาษีเป็นแสนเลยจ้ะ <chuckles>
<laughs>
มีในหัวมาตลอดว่าแบบเฮ้ยถึงเวลาที่ต้องกลับไทยหรือยังหรือว่าจริงๆเรา ควรจะไปตั้งรกรากอยู่ที่ไทยไหมหรือว่าควรไปหรือเมื่อไหร่ดี
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งที่ตอนนั้นมันยังไม่มีความคิดนี้เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่า มันกลับไทยง่ายไงมันแบบปุ๊บปั๊บอะเลิกงานไปเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เงี้ยพี่ไปไทยแล้วพี่เช้าเช้าวันจันทร์พี่ก็กลับ เออมันง่ายขนาดนั้นเพราะว่าตั๋วเครื่องบินมันถูกไง
อืม อืม
นั่งแอร์เอเชียก็ได้เปล่าแล้วก็เอมิเรตส์อ้าวโทษสายการบินแขกอะไรเงี้ยมันก็ถูกอะมันถูกมากๆแบบ
อืม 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 อืม
ประมาณ3,000กว่าบาท4,000อะไรเงี้ยไปกลับ
อืม
อืม Let's say มากสุดเคยกลับ เดือนละ3ครั้ง ในถ้าเมื่อ5ปีที่แล้วอะพี่ตอบได้ชัดเจนเลยว่าพี่ไม่กลับ
อืม
เออแต่ว่าตอนนี้ มีถ้ามี opportunity ในการทำงาน ย้ายไปเป็น ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ที่ไทยไปเด้อแล้วได้เงินในลำดับประมาณหนึ่งที่ อยู่ที่ไทยโดยที่afford ได้ทุกอย่างไม่เดือดร้อนนู่นนี่นั่นแล้วมีตังค์ ไปเด้อฉะนั้นเนี่ยคำถาม
อืม
คำตอบพี่ก็คือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีถ้ามีเงิน
อืม ใครที่แบบฟังอยู่ตอนนี้นะแบบว่านี่พี่โซ่เขาก็อยู่ที่ฮ่องกงมาเป็นสิบสิบปีเนาะอยากให้แบบพี่โซ่เนี่ย โฆษณาฮ่องกงสั้นๆให้น้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆฟังหน่อยว่าแบบเอ้ย มาฮ่องกงสิเพราะว่า
ใกล้ไทย มีอาหารไทย แบบ local อาหารไทยแบบพื้นถิ่นเยอะ
อืม
ค่าครองชีพเมื่อเทียบกับเงินเดือนอะถูกนะ
อืม เออ
ค่าขนส่งมวลชนสาธารณะถูกนะ
ถูกใช่ไหมที่ฮ่องกง
ถูก
อืมดี
แต่ ที่ปวดร้าวที่สุดก็คือค่าที่พัก
อืม
มีประเด็นการทำงานด้วยนะฮ่องกงจะไม่รับเด็ก fresh grad
อืม
ไม่รับเด็กจบใหม่
อืม
อย่างน้อยต้องมีประสบการณ์ทำงาน1ปีหรือว่า1ปีครึ่งขึ้นไป18เดือนขึ้นไปวีซาจะออกง่ายหน่อย
อืม
เพราะว่าเขาอาจจะ
อา
secure job ให้คนที่เพิ่งจบจาก local school ของเขาอะจากมหาลัยที่นี่ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเทศนี้ tax free นะจ๊ะ tax ที่ของซื้อของอะไรเงี้ยไม่มี แต่ว่า salary tax มี เริ่มตั้งแต่ 15% 17% จนถึงแบบ20กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อถ้าสูงๆก็แค่20ใช่ป่ะที่อังกฤษสูงๆคือ50ไปเลยจ้า <chuckles>
โอ้เยอะไปจ้า
40-50ไปเลยจ้า มีใครมีคำถามเนี่ยก็พิมพ์มาถามใต้คลิปได้หรือว่าแบบพี่โซ่อาจจะแบบสามารถตอบคำถามได้หรือว่าถ้าเราตอบได้เราก็จะตอบให้นะคะก็ยังไงก็ฝากดูคลิปนี้กันด้วยนะแล้วก็ อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยแล้วก็ถ้าเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยก็ฝากดูกันด้วยว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะสัมภาษณ์ใครแล้วก็เขาอยู่ประเทศไหนวันนี้พี่โซ่กับแป้งเนี่ยต้องลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี